สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ปลาวาฬชาวนาพันล้านนะจ๊ะ เจอกันเป็นประจำทุกวันค่ะ พร้อมกับเทคนิคดีๆ วันนี้แม่ปลาวาฬจะมาพร้อมกับเทคนิคปิดการขาย ใครที่ปิดการขายไม่เป็นนะคะ ต้องตั้งใจฟังไลฟ์นี้ดีๆนะคะ เตรียมสมุดปากกาจดเลยค่ะ เทคนิคนี้ได้มาจากคุณกุ๊กไก่คนที่พิชิตรายได้จากshopgenixไปแล้วหนึ่งล้านบาทนะคะแม่ปลาวาฬก็ไปเรียนรู้แล้วก็มาถ่ายทอดในแบบฉบับของแม่ปลาวาฬเหมือนเดิมค่ะ โอเคนะคะทุกคนทุกคนสามารถใช้สคริปต์นี้ในการไปทำงานได้เลย ไม่ต้องไปคิดเองให้ปวดหัวนะ อืม บางคนบอกว่า โอ้ยแม่ อัปเกรดมาแล้วอ่ะ อัปเกรดเป็น founder มาแล้วเป็น partner มาแล้ว ชวนคนไม่ได้เลย อืม ปิดการขายไม่ได้เลย ไม่รู้จะพูดยังไง เอาหลักการนี้ไปเลยค่ะทำได้ง่าย ๆนะคะ มา มาเข้าสู่ข้อที่หนึ่งกันค่ะ วิธีการทำงานเราจะต้องทำยังไงนะคะหนึ่งวิธีการทำงานนะคะอืมอ่าหนึ่งจุดหนึ่งนะคะหนึ่งจุดหนึ่งจดค่ะจด ดูคลิป เมื่อเราส่งคลิปให้เขาเสร็จแล้วนะคะ เราถามเขาว่า ดูคลิปแล้วคิดว่าทำงานได้ไหมคะ พี่ขาพี่ดูคลิปนี้แล้วพี่คิดว่าทำงานได้ไหม น้องคะ น้องดูคลิปจบแล้ว คิดว่าตัวเองทำได้ไหม คิดว่าทำได้ไหมคะ ยากไหมคะ คิดว่าทำได้ไหมนะ อืม แล้วมีอะไรสงสัยตรงไหนบ้างไหมคะ พี่ขาพี่สงสัยตรงไหนบ้างไหมคะ น้องคะ น้องสงสัยตรงไหนไหมคะ เฮ้ย ถ้าเป็นเพื่อนเรานะเฮ้ย นี่ กบกบ อ่ะ หรือแม่นิชาสงสัยตรงไหนบ้างหรือเปล่า ถ้าเป็นเพื่อนเราเราก็เรียกเลยค่ะ สงสัยตรงไหน อืม โอเคนะ ถ้าเขาตอบว่า พี่ไม่เก่งอะน้อง พี่ไม่เก่งเลยมือถือก็ไม่เป็น อินเทอร์เน็ตก็ไม่เก่ง ให้เราบอกว่า ให้เราบอกค่ะว่า ที่นี่เรามีคนสอนงานให้ค่ะพี่ น้องขาที่นี่มีคนสอนงานให้ ไม่ต้องเก่งค่ะ ไม่จำเป็นต้องเก่ง เรามีคนสอนจับมือทำคิดว่าทำได้ไหมคะ ถ้ามีคนสอนพาเราทำคิดว่าทำได้ไหมคะ นะ นี่ จบนะข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง ค่ะ วิธีการทำงานไม่ยากเลยค่ะ บอกเขาเลย เมื่อเขาดูคลิปจบแล้วนะบอกเขาเลยว่าวิธีการทำงานไม่ยากเลยค่ะ พอจะมีเวลาไหมคะ สักวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง พี่ขา พอจะมีเวลาวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงไหมคะ มาเรียนรู้วิธีการทำงานกัน น้องคะ พอมีเวลาวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงไหมคะ เฮ้ยเอ เฮ้ยแม่นิชา เฮ้ยกบ มีเวลามาเรียนรู้การทำงานวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงไหม ถามตามนี้เลยนะคะ ถามตามนี้เลย โอเคค่ะ ทีนี้ เราจะเป็นช่วงที่เราสัมภาษณ์เขาเนาะเหมือนว่าเขามาสมัครงานกับเราตอนเนี้ย ให้เราถามเขาเพราะว่าเราจะเป็นต้องคัดคนทุกคน ไม่ใช่ใครก็ได้ไม่ใช่ใครก็ได้ เออถ้าใครก็ได้ มัน มันจะไม่เกิดรายได้ นะถ้าใครก็ได้เพราะเขาไม่เข้าใจในระบบอ่ะ เขาไม่เข้าใจในระบบ ให้เราสัมภาษณ์ค่ะ สัมภาษณ์ตาม step นี้เลย รอบนี้ต้องคัดคนจริงนะเอาจริงเอาจังค่ะ คนที่เขาเข้ามาเขาก็มีรายได้เราก็ได้ด้วย คัดคนค่ะ เหมือนเราต้องการคนเข้ามาทำงานกับเราอ่ะบริษัทเราอ่ะอืม ตรงตามคุณสมบัติที่เราต้องการไหม ให้ถามนะคะให้ถาม ให้ถามให้สัมภาษณ์เนาะอืม แล้วความมั่นใจของเรา ความมั่นใจของเราอะคะข้อต่อมา ตัวเราเองต้องมีความมั่นใจในตัวเราเองด้วยค่ะ เราไม่จำเป็นจะต้องรอให้รายได้เราสูงสูงทะและทะและพระทะลุหลักหมื่นหลักล้าน ค่อยมั่นใจไม่ต้องแค่เราลองช้อปปิ้งเนี่ย ช้อปปิ้งผ่าน Lazada Shopee แล้วเนาะซื้อของใน Big C แล้วเราได้คะแนนกลับมานั่นเราก็มั่นใจแล้วเพราะที่ผ่านมาเราไม่เคยได้คะแนนอยู่แล้วอ่ะที่ผ่านมาแต่เนี่ยเมื่อเรามาลองช้อปปิ้งใน shopgenix เนี่ย Lazada Shopee ผ่าน shopgenix เราได้คะแนน เราก็มั่นใจแล้วเราโชว์ตรงนั้นได้ค่ะทุกคนนะเราไม่จำเป็นต้องมีรายได้สูงก่อนแล้วค่อยบอกคน ขอให้เรามั่นใจค่ะส่งต่อความมั่นใจของเราเนี่ยออกไปให้กับเขา ถ้าตัวเราเองก็ยังไม่มั่นใจเลย เอาแล้วปาวานปาวานปาวานได้แล้วหรอ ยังอ่ะปาวานก็ยังไม่ได้แบบนี้ เขาจะเชื่อเราไหมล่ะ ตัวเราก็ยังไม่มีความมั่นใจเลย เออใช้เองก็ยังไม่เคยทดลองใช้เลย ไม่ได้นะคะทุกคน เราต้องทดลองใช้ผลิตภัณฑ์นี้ก่อนค่ะ เอาให้เข้าใจก่อนนะคะเบื้องต้นแค่คะแนนโผล่มาเราก็กล้าบอกเขาแล้วนะไม่ต้องรอให้ได้รายได้หลักสูงๆนะ สร้างความมั่นใจแล้วส่งต่อความมั่นใจ ส่งต่อระบบบริษัทให้เขาค่ะทุกคน ตรงไหนที่จะทำให้เขามั่นใจเราส่งให้เขาดูให้เขาเห็น เขาจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะพร้อมกับเราสนับสนุนการตัดสินใจของเขา บอกกับเขาว่า ตัดสินใจถูกต้องแล้ว มาเริ่มตอนนี้มาลุยตอนนี้เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วถูกที่ถูกเวลานะ โอเค เมื่อเขาดูจบแล้ว กรณีเขาดูคลิปจนจบแล้วนะ เราถามเขาว่า ดูจบแล้วมาถึงตรงนี้แล้วพี่คิดว่า ทำได้ไหมคะ มาถึงตรงนี้แล้วคิดว่าทำได้ไหมคะ อ่า แล้วถ้ามีวิธีการแบบนี้ ทำให้มีรายได้ ถ้าทำแบบนี้แล้วมันทำให้มีรายได้วันละ สองถึงสามพัน บาท พี่พร้อมจะเรียนรู้ไหมคะ ถ้ามีวิธีการแบบนี้ทำแบบนี้นะคะ และมีรายได้เพิ่มมาวันละ สองถึงสามพัน บาท เอ เอ คิดว่า เอ ทำได้ไหม แม่นิชา แม่นิชาคิดว่าแม่นิชาทำได้ไหมคะ พี่คิดว่าพี่ทำได้ไหม ถ้ามีวิธีการแบบนี้ให้ และมีรายได้เพิ่มมาวันละสองบาท สองพัน บาท สามพัน บาทเนี่ย คิดว่าทำได้ไหมคะ จะเรียนรู้ไหมคะ อ่า ถามไปนะคะ ถามไป อืม ถามไปแบบนี้ค่ะ พร้อมกับส่งคลิป ส่งคลิปให้เขาอีกค่ะ ที่ตรงกับอาชีพของเขา อายุอาชีพใกล้เคียงกับเขา ถ้าเขาเป็นพยาบาล ส่งของพี่เนชนกให้ ถ้าเขาเป็น ซี อี โอ เคยเป็นเจ้าของแบรนด์มา ส่งของครูพี่เบนซ์ค่ะ แบรนด์ขาเลาะให้เขา กาแฟขาเลาะให้ โอเคนะ อ่า สวัสดีจ้าแม่แขก สวัสดีจ้า กำลังทำ ทำบทเรียนบทที่ห้าค่ะ ไว้ส่งต่อให้ทีมงานค่ะ วันนี้เทคนิคปิดการขายค่ะ มาบทที่ห้าแล้วค่ะ <laughs> มีหลายคน มีหลายคน อ่า ไปฟัง ฟังโค้ชกุ๊กไก่ เอ่อ แล้วบอกว่ายังไม่เข้าใจ เออ ให้แม่ประวานทำแบบภาษาบ้านๆให้อีกหน่อย เออ เอาแสดงว่าแม่ประวานเนี่ยบ้านๆเนาะ ก็เลยจัดให้ค่ะ ก็บอกว่าฟังแม่ประวานพูดแล้วเข้าใจง่ายกว่า วาซาน เออ ก็เลยต้องจัด จัดให้ถูกกับระดับของแต่ละคนไปเนาะแม่แขกเนาะ ใครที่ฟังคุณกุ๊กไก่เข้าใจแล้ว เออ เขาก็ลุยได้เลย ใครที่ฟังดูแล้วมันสูงเกินไปมันไกลตัว อ่ะ เอามาฟังบ้านๆแบบแม่ประวานนี่แหละ อ่ะ สรุป สรุปตามความเข้าใจของแม่ประวานอ่ะ ก็เลยวันนี้ทำบทที่ห้าละ ทำบทที่ห้าให้ อ่า วาซานอีหลี จัดให้ถูกใจทีมงานไปเลยค่ะ ตอนนี้นะ <laughs> ทีมงานเรียกร้องมารีบจัดให้เลยค่ะ อืม จ้ะ พูดมาสองสามคนละ เออ ดู ดูคลิปที่ประวานทำน่ะมันเข้าใจง่าย เออ ไปดูของคนอื่นน่ะเข้าใจยากเพิ่นว่าสั้นนกก็เลยว่า อ่า โอเคจ้ะ ไม่เป็นก็ต้องเป็นแล้วทีนี้ไม่แขกนะ ไม่เคยอัพไลน์หน้าจอไม่เคยทำอะไรตรงไหนไม่ทำก็ต้องทำละ <laughs> ไม่ ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยค่ะ ทำได้ ทำได้ ไม่เหนื่อยเลยค่ะ เต็มใจสดชื่นได้หมดถ้าสดชื่นเหมือนแม่แขกว่านั่นแหละ อืม เนี่ยวันนี้ วันนี้ก็จะปิดฟาวเดอร์ไปอีกหนึ่งฟาวแล้ว เออ ท่าน เอ่อ เป็น อ่า เป็นข้าราชการค่ะ ข้าราชการแล้วก็ใกล้จะเกษียณอายุแล้ว ท่านก็เห็น เห็น เห็นมอง มองแม่ประวานมาได้ระยะหนึ่งแล้วแหละ วันนั้นท่านทักเข้ามาเนาะ แม่ประวานก็เลย อ่ะ ทักกลับไป ใช้ step ของเราทุกอย่างที่เราเรียนมาจากคุณกุ๊กไก่ค่ะ บทเรียนบทที่หนึ่งถึงหก แม่ประวานเอามาใช้ คิดดูนะ เขายังไม่นี่เลยนะ อ่าฟังแม่ปลาวาฬพูดยังไม่จบเลย โหลดแอปไปเรียบร้อยแล้วอ่ะแม่แขกโหลดแอปเรียบร้อยแล้วทุกคนมันว้าวไหมโหลดแอปมาเรียบร้อยแล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลจริงเรียบร้อยเออใส่ชื่อนามสกุลจริงทีแรกแม่ปลาวาฬก็กะว่าเออท่านยังไม่ต้องใส่ชื่อนามสกุลจริงก็ได้อย่างนี้นะอ่ะปิดปิดไว้ก่อนก็ได้รอให้มีรายได้ก่อนรอให้มีรายได้ก่อนค่อยค่อยใส่ชื่อและนามสกุลจริงถ้าว่าใส่ชื่อนามสกุลจริงไปละทีนี้พอท่านไปที่ไหนนะมันก็เป็นชื่อจริงนามสกุลจริงของท่านไปละ แล้วก็ให้ดูให้ดูคลิปเมื่อวานค่ะและเชิญเข้าห้อง โอ พี พี อืม รอ ห้าถึงสิบ นาทีแอดมินอนุมัติละ ตอนเช้าแม่ปลาวาฬก็เลยทักไป ดูดูเสร็จแล้วจะมีตรงไหนที่จะให้ปลาวาฬสรุปให้ไหมคะเพื่อนก็ว่าเข้าใจในเบื้องต้นและตอนเนี้ย เข้าใจในเบื้องต้นแต่ยังไม่รู้ว่าไอ้การเป็น พี เอ็น เอฟ ดี มันแตกต่างกันยังไงไอ้ยะเข้าทางแล้วมาทีเนี้ยก็เลยบอก เอฟ ดี เรามาตำแหน่ง เอฟ ดี กับ Founder เนี่ยเท่ากับว่าเรามาเป็นนักธุรกิจแล้วนะจ๊ะ ทีนี้เราเป็นนักธุรกิจแล้วเราจะทุนยังเราจะลงทุนแบบไหนให้มันคุ้มค่าที่สุด ถ้า partner partner เราได้แค่ชั้นเดียวแนะนำติดตัวเราได้ผลประโยชน์แค่ชั้นเดียวจากการกินการใช้การช้อปปิ้งของเขา เอ่อแล้วก็ได้ค่าบริหารทีมงานแค่ชั้นเดียวอะแต่ถ้า Founder มันได้ ลึกลงไปห้าชั้น และแบบนี้แบบไหนดีกว่ากันคะท่านว่า Founder ถ้า Founder อัปเกรดเป็น Founder ค่ะอ่าแล้วก็ส่งวิธีการอัปเกรดเป็น Founder ให้แล้วตอนนี้ค่ะมีสองแบบจ่ายเงินแบบใช้บัตรเครดิตกับจ่ายเงินผ่าน คิว อาร์ Payment ค่ะก็เลยช่วงที่รอให้ท่านอัปเกรดอยู่แม่ปานก็เลยมาทำ บทเรียน ให้กับทีมงานต่อค่ะบทที่ห้าต่อเทคนิคปิดการขาย <laughs> อ่ะต่อเลยนะคะตอนนี้ต่อเลยอ่าส่งทำบทเรียนบทที่หนึ่งถึงบทที่ห้าเสร็จเดี๋ยวจบบทเรียนบทที่ห้าเนี่ย จะเข้าไปเช็คในระบบว่า Founder ป้ายแดงเราปิดเสร็จหรือยังเอ้ยนะมันว้าวมันว้าวอ่ะมันว้าวมากเลยเนี่ย เดี๋ยวนะคะ เข้าไปเช็คก่อนเข้าไปเช็คก่อนสิอืม เช็คก่อนเช็คก่อน <laughs> อ่าไปที่ทีมงานของฉัน อ่า โอ้ อ่ามีเข้ามาในระบบอีกคนหนึ่งค่ะตอนตอนที่แม่ปลาวาฬขึ้นมานะขึ้นมาเนี่ยจะทำบทเรียนให้ตอนนั้นสามร้อยสี่คนอยู่ตอนนี้ขึ้นมาอีกแล้วสามร้อยห้าคนน่ะอ่ะเย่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 สามร้อยห้าคนละ อ่า อ่า founder founder ยังไม่โผล่ค่ะตอนนี้นะอ่ายังไม่โผล่เดี๋ยวจบเดี๋ยวจบค่อยทักไปใหม่อืมแสดงว่ายังศึกษาอยู่ยังศึกษาอยู่อ่าไม่เป็นไรค่ะ อ่าต่อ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 นะคะต่อค่ะ อ่า บริษัทมีระบบที่ดีให้นะคะมีเวลาเรียนรู้ไหมวันละหนึ่งถึงสองชั่วโมง วันละหนึ่งถึงสองชั่วโมงเนี่ย พี่อยากจะเป็นลูกค้าหรืออยากจะเป็นนักธุรกิจเออก็ตามตาม step นี้เลยค่ะพูดตามนี้เลยนะคะพูดตามสคริปต์ที่แม่ปาวาน บอกไว้นี่แหละค่ะอย่าไปคิดเองให้เยอะมันปวดสมองนะมันปวดสมองทำแบบนี้บริษัทเรานะคะมีระบบให้ พี่มีเวลาเรียนรู้ไหมวันละหนึ่งถึงสองชั่วโมง พี่อยากเป็นนักธุรกิจ หรืออยากเป็นแค่ลูกค้าถามเขาแล้วเขาจะเลือกเองค่ะ พอเขาบอกว่าเขาอยากจะเป็นนักธุรกิจ อ่าอยากเป็นนักธุรกิจใช่ไหมคะ เราก็ส่งนะคะ partner กับ founder ให้เขา แล้วก็ถามว่าพี่จะเริ่มแบบไหน อ่าสำหรับคนที่ตัดสินใจยากไม่รู้จะเริ่ม partner หรือ founder เนาะ พี่คิดว่าพี่จะเริ่มแบบไหนดีคะ ถ้าเขายังหาข้อสรุปให้ตัวเองไม่ได้ เราก็ช่วยสรุปให้เขามันจะช่วยเขาตัดสินใจได้ง่ายขึ้น อ่าอย่างแม่ปาวาฬสรุปให้กับ ให้กับท่าน เนี่ย ข้าราชการที่กำลังจะเกษียณอายุเนี่ยเนาะบอกว่าถ้าเป็น partner ก็ได้แค่นั้นค่ะแต่ถ้าเป็น founder เนี่ยมันได้ลึกลงไปห้าชั้นลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยวไปตลอดชีวิตเนี่ยมันโคตรว้าวเลยท่านก็เลยเลือก founder ค่ะ อ่านะคะ แล้วก็ต้องบอกเขาด้วยว่า ต้องการเอาจริงเอาจัง หรือเปล่า ต้องการเอาจริงเอาจังหรือเปล่าคะ ทำไมถึงอยากจะทำ ทำไมถึงอยากจะทำ shopgenix อ่า ปาวานจะได้ช่วยวางแผนให้ จะได้ช่วยวางแผนให้ค่ะ ถามจริงๆเหรอต้องการเอาจริงเอาจังไหมคะทำไมถึงอยากจะทำ shopgenix จะได้ช่วยวางแผนให้ได้ค่ะ เนาะ มีภาระอะไรหรือเปล่านะคะมีภาระต้องรับผิดชอบอะไรหรือเปล่า จะได้ช่วยกันวางแผนได้ ถามค่ะถาม นั่นถ้าเขาตัดสินใจทำ shopgenix มันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาได้นะคะ จากหลักร้อยนะคะไปถึงหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านในอนาคตนะคะ เรามาบอกเขาเถอะ เราบอกเขาเถอะค่ะ เนาะทุกคนโอเคไหมแล้วเราก็บอกเขาเลยว่าวันแรกนะคะอย่างแม่ปาวาฬก็จะยกตัวอย่างตัวเองว่าอย่างตัวแม่ปาวาฬเองนะคะ แล้วอาจจะวิดีโอคอลคุยกันแล้วนะตอนนั้นนะเนาะ อย่างตัวแม่ปาวาฬเองก็ ทำ shopgenix มาได้เดือนกว่าค่ะอัปเกรดเป็น founder มาเนี่ยเริ่มจากมีรายได้ หลักร้อยค่ะตอนนี้นะคะก็มาถึงหลักสองหมื่นกว่าแล้วโชว์ให้เขาดูค่ะ โชว์ให้เขาดู เราไม่จำเป็นต้องเก่งหรอกแม่ปวานเองก็เป็นชาวนาค่ะเนี่ยก็ให้เขาดูค่ะ ดูให้เขาดูรายได้ของเราค่ะเริ่มจากไม่มีรายได้ตอนนี้ก็มีรายได้ละสองหมื่นหนึ่งพันกว่าบาทนะคะพี่ซึ่งมันง่ายมากเลยค่ะน้องขามันง่ายมากเลย ตัดสินใจถูกแล้วค่ะ เอาตัวเองเข้าไปเรียนรู้วันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ เรามีระบบค่ะ ตั้งใจนะ เราต้องตั้งใจคุยกับเขาดีๆค่ะ เนาะ ชี้ทางสว่างให้เขาแค่นั้นเองนะคะทุกคน ถ้าเงิน เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ กับเงิน สี่พันเก้าร้อย กว่าบาทน่ะ ถ้าน้องเก็บไว้ มันก็ไม่รวย ถ้ากินไปวันๆมันก็หมด แต่ถ้าเอามาทำธุรกิจกับshopgenixเนี่ย มาเป็นนักธุรกิจมาเป็นนายหน้าออนไลน์น่ะ มันมีแต่จะงอกเงยขึ้นทุกวันทุกวัน ทำตามระบบทำตาม step ที่บริษัทวางไว้ ยังไงก็สำเร็จแน่นอนค่ะ อืม โอเคนะคะ จบมะ จบมะ นี่แหละค่ะบทที่ห้า มีแค่นี้เอง คุณกุ๊กไก่คนที่สำเร็จเข้ามาแบ่งปันละ เราก็แบ่งปันตามที่คุณกุ๊กไก่บอก ตามที่แม่ประวานบอกนี่แหละค่ะทุกคน สรุปแบบบ้านๆให้แล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วเอาเทคนิคนี้ไปใช้แล้วนะ เออ ง่ายๆวันนี้ไม่เยอะไม่เยอะเนี่ยแหละ พูดแค่นี้ไม่กี่หัวข้อ ถามแค่นี้ไม่กี่ประโยคเนาะ ส่งคลิปวิดีโอให้เขา ตาที่ใกล้เคียงกับอายุและอาชีพของเขา ถ้าเขาเป็นวัยรุ่นไฟแรงส่งของน้องเต้เต้ให้ค่ะ ถ้าเขาเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ บริหารเงินล้านมาแล้วนะคะ ส่งของคุณเน ของน้องเดี่ยว หรือบอสครูพี่เบนซ์ส่งของครูพี่เบนซ์ให้ ถ้าเขาเป็นพนักงานประจำนะคะ ยังทำงานประจำอยู่ ส่งของแม่แขกไปก็ได้ ส่งของน้องอะไรได้อีกอะ่ะ ถ้าเขาเป็นแม่บ้านเลี้ยงหลานอยู่ ก็ส่งของป้าต้อยให้ก็ได้ค่ะ เขาเป็นพยาบาล ส่งของคุณเนชนกค่ะ พยาบาลวิชาชีพให้เขาไปสิ ถ้าเขาเป็นชาวนา เดี๋ยวต่อไปจะมีคลิปแม่ประวานและชาวนาประวานชาวนาพันล้านเนี่ย จะได้ไปแชร์ประสบการณ์ในห้อง skill set ไอ้ยา เออ นั่นแหละ ก็ค่อยส่งของแม่ประวานไป ถ้าเขาเป็นชาวนาเป็นเกษตรกรเนาะ นี่แหละค่ะทุกคน เลือก เลือกคลิปที่มันเหมาะกับเขาให้เขาไปนะ ไม่ใช่เขาเป็นแค่ชาวนาเอาระดับวิศวกรไปคุยให้ฟัง เขาก็ฟังบ่หูเรื่อง มันไกลเกินตัว มันไกลตัวเกินไปนั่นนะ เอาที่ใกล้เคียงกับอายุนะคะ อายุอาชีพของเขาค่ะ แค่นั้นเอง ทำตามนี้นะคะ อย่าไปออกนอกลู่นอกทางค่ะ โอเคค่ะทุกคน แล้วเจอกัน เจอกันที่หลักล้านสิ้นปีนี้ ทำตามมาถึงบทที่ห้าแล้วนะ เดี๋ยวต่อไปอย่าลืมไปดูบทที่หก และจะได้ส่งต่อกับทีมงานได้ โอเค love love